นี่แหละเขาเรียกว่า โป๊ะแล้วโป๊ะอีกโป๊ะแตก ตอนนี้รู้สึกว่าจะดิ้นจังเลยนะครับคนคนนี้ นะไม่ต้องดิ้นบอกแล้วอย่าดิ้น อย่าดิ้นนะครับเจ้าหน้าที่นะครับกับคนที่บิดเบือนกระบวนการยุติธรรมนะครับคดีของน้องแตงโมคุณกรุณาอยู่เฉยๆ ดี เอส ไอ นะครับได้นำกำลังประชาชนปิดล้อมคุณไว้ทุกทิศทุกทางเรียบร้อยแล้ว คุณไม่ต้องดิ้นไปไหน คุณไม่ต้องคิดจะหนี คุณไม่ต้องคิดจะแหกตา นะครับคุณยิ่งดิ้นมันยิ่งรัดนะครับจำไว้นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับที่บิดเบือนกระบวนการยุติธรรมพร้อมผู้สมรู้ร่วมคิดกรุณาอยู่นิ่งๆเพราะ ดี เอส ไอ นำกำลังประชาชนมากกว่าสิบล้านคนล้อมคุณเอาไว้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับชัดเจนครับผมบอกแล้วไงว่าเวลาที่ผมจะคุยอะไรอ่ะมันต้องมีหลักฐานมันต้องมีข้อมูล นะครับเราไม่กล่าวหาเราไม่ใส่ร้าย นะเราไม่กล่าวหาใครเราไม่ใส่ร้ายใครเราไม่โจมตีใครแต่เราเอาความจริงมาพูด นะครับเราเอาความจริงมาพูดและนี่คำถามคือถ้าจะคุณบอลจะบอกว่าเฮ้ยวันนี้ขอบคุณครับคุณบอลจะบอกว่าเฮ้ยผมไปใส่ร้ายผมไปโจมตีก็เนี่ยก็ข่าวออกแบบเนี้ยหลักฐานออกแบบเนี้ย แล้ววันนี้ นะคุณเปิ้ล นาครอย่าไปโกรธ คนที่เขาเชื่อมโยงคุณ คุณที่คนสมควรจะโกรธคือคนที่ชื่อบอลเพราะเขาเป็นคนบอกเอง ว่าเขาขับเรือออกจาก ออกจากอู่ขับเรือลำนี้ออกไปจากอู่ไปรับทีมงานของคุณเปิ้ลนาครเขาพูดชัดเจนว่าคุณเปิ้ลนาครถูกต้องไหม และทีมเจ็ตสกีทุกคนเนี่ยรออยู่แล้วรออยู่ที่อู่ไปรับขาดแค่คนเดียวเขาเลยต้องขับเรือไปรับด้วยความเร็วขนาดนั้นคำถามคือถ้าไปรับทีมงานของคุณเปิ้ลนาครคุณเปิ้ลนาครก็ต้องรู้ว่าไปรับทีมงานถูกต้องหรือเปล่า แล้วทำไมสามปีที่แล้วไม่บอก ออกรายการโหนกระแสด้วยกันนั่งอยู่ด้วยกันพูดอยู่ด้วยกัน สามปีที่แล้วคุณบอลบอกว่านะขณะที่เรือจอดอยู่ที่อู่เนี่ยมีพ่อบ้านอยู่คนเดียว คุณอยู่กลางน้ำนะตามหาอยู่ ตามหาอยู่จนเวลาตีห้ากว่าๆคุณถึงได้เข้าไปที่อู่แล้วคุณไม่เจอใครแล้ว แต่พอตอนนี้พอ จี พี เอส มาหนี จี พี เอส ไม่พ้น ดิ้นหลุดจาก จี พี เอส ไม่ได้ ออกมายอมรับผมขับเองครับกลับไปรับขับไปรับทีมงานของคุณเปิ้ลนาครครับ นะตรงนั้นจอดไม่ได้ครับก็เลยต้องเอาหัวปักเข้าไปครับแล้วก็ให้เขากระโดดขึ้นเรือแล้วก็วิ่งกลับเลยครับใช้เวลาไม่ไม่ไม่ถึงสิบห้านาทีครับด้วยความเร็วขนาดนั้นก็ถูกต้องครับ แต่คำถามคือ คุณขับเรือ ทำไมไม่มีลายนิ้วมือ หนึ่งคุณอาจจะไม่ได้ขับเรือนี้จริงจึงไม่มีลายนิ้วมือคุณสองถ้าคุณขับเรือนี้จริงเจ้าหน้าที่ผิดเพราะตรวจไม่พบลายนิ้วมือของคุณ อันต่อไปคุณไปรับทีมงานของคุณเปิ้ลนาครเป็นใคร อ่าถ้ามีถ้ามียืนยันตัวออกมาว่าเป็นใครคำถามคือถ้าคุณบอกว่าใช่ทำไมถึงไม่มี ดี เอ็น เอ ในเรือไม่มีลายนิ้วมือในเรือ หรือเจ้าหน้าที่ผิด ที่เฮ้ยเรือลำนี้ไม่พบ ดี เอ็น เอ ของคุณบอลลูกคุณบอล และก็คนที่คุณบอลกล่าวอ้างว่าเป็นทีมงานของคุณเปิ้ลนาครทำไมถึงไม่พบ ดี เอ็น เอ ไม่พบลายนิ้วมือ โดยเฉพาะลูกของคุณบอลที่ชื่อเบียร์ ขับไปอยู่วัดค้างคาวเนี่ยเป็นชั่วโมง แต่ไม่พบลายนิ้วมือ ไม่พบลายนิ้วมือไม่พบ ดี เอ็น เอ คืออะไรครับช่วยตอบหน่อยครับ มันสอดคล้องกันเลย ขอบคุณครับ ช่วยตอบหน่อยครับ อ่า ชัดเจนแล้วนะครับชัดเจนแล้วนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับชัดเจนแล้วนะครับว่าทำไมถึงมีการโยงไปถึงคุณเปิ้ลนาครได้ ซึ่งแน่นอนครับคุณเปิ้ลนาครตอนนี้ก็ต้องบอกว่า กูนี่ อยู่เฉยๆ ไฟไหม้บ้านเฉยเลย นะครับเอาเอาระเบิดมาบอมบ้านกูแท้ๆกูอยู่ของกูเฉยๆเนี่ย กูอยู่ของกูเฉยๆเนี่ยมึงเอาบอมมาที่บ้านกูแท้ๆบอกแล้วไงครับคุณเปิ้ล เลือกเอาว่าจะเป็นจำเลยหรือจะเป็นพยานและงานนี้ คุณเปิ้ลคุณเปิ้ลนาครต้องเลือกเอาแล้วนะครับ นะครับ นั่งไม่ติดแล้วคุณเปิ้ลขอบคุณนะครับพี่คนนี้นะครับมากครับที่ให้ความกระจ่างกับ นะครับซวยละเปิ้ลนะครับคงจะหมุนกันแล้วนะครับหาทางออกกันให้วุ่นละสิกรรมเริ่มทำงานแล้วนะ สวัสดีครับเข้ามาฟังก่อนนอน คุณเปิ้ลรับไปอ่าผมไม่รู้ครับงานนี้เห็นป่ะ นี่แหละครับเขาเรียกว่าไม่จำเป็นต้องไปหาหลักฐานใหม่นะครับเหมือนไอ้ไอ้ไอ้ที่ทนายบางคนมันบอกไหนละหลักฐานใหม่ไหนละหลักฐานใหม่ ไม่จำเป็นต้องไปหาหลักฐานใหม่เลย หลักฐานเก่าๆนี่แหละ เยอะแยะ หลักฐานเก่าๆนี่แหละเยอะแยะถูกปะ คนเราอะ เวลาที่มันพูดอะไรที่ไม่เป็นความจริงอะ แน่นอนครับเวลาผ่านไป มันกลับมาพูดอีกครั้งเนี่ย มันจะลืมหมดทุกอย่างที่มันพูด คนเราอะถ้ามันพูดความจริง ผ่านไปกี่ครั้งมันก็ต้องจำได้ว่ามันพูดอะไร และมันลืมไปหรือเปล่า ว่าเราอยู่ในยุคของโลกโซเชียลเราอยู่ในยุคของโลกออนไลน์เราอยู่ของโลกสื่อสาร มึงพูดเอาอะไรไว้ตอนไหน หาได้หมด หาได้หมด นะ อ่าหาได้หมดเพราะฉะนั้นไม่รอด ไม่รอดครับตอนนี้นะครับพวกเราก็รอดูรอรอดูลิงลิงแก้แหเห็นไหม อาจารย์ปันเทพฉลาดไหมครับ อาจารย์ปันเทพฉลาดไหม ทิ้งบอมมาทีละจุดละจุดละจุดเห็นป่ะอ่า อ่าคุกเต็มแน่พี่งาน เห็นป่ะไอ้จุดที่วิ่งไปด้วยความเร็วอะนะไปอยู่แค่ตรงนั้นแค่สิบสี่วินาทีเองนะแล้ววิ่งกลับเลยน่ะดูเหมือนไม่มีอะไรถูกต้องไหม แต่แค่อาจารย์ประเทศตั้งเอ๊ะหรือว่าจะไปซื้อน้ำยา ออกมาแก้ตัวทันทีเลย ออกมาแก้ตัวมัดตัวเองเลย <laughs> เพราะอะไรครับ เพราะเราหากันอยู่ว่าใครเป็นคนขับเรือไงถูกต้องไหมเนี่ยมันมี จี พี เอส ไปไงแต่เราหาคนขับเรือไม่ได้ไงแต่พออาจารย์ปานเทพแกล้งออกมาบอกว่าเอ๊ะหรือว่าจะขับไปซื้อน้ำยาร้อนตัวไง ร้อนตัวไงเฮ้ยกูไม่ได้ขับไปซื้อน้ำยาเฮ้ยไม่ได้ เดี๋ยวถ้าเกิดเช็คต่อไปอะไรต่อไปเดี๋ยวจะหาไปซื้อน้ำยาออกมาออกมารับก่อนออกมารับก่อนว่าเฮ้ยไม่ได้ไปซื้อน้ำยาแต่ไปรับคนไปรับทีมงานของคุณเปิ้ลนาคอนอ้าวเปิ้ลซวยเลยครับอย่างนี้ ทีมงานเปิ้ลนาคอนซวยเลยครับเอา โอ้ยเอา ซวยแล้วงานนี้ แต่ละเอ๊ะของอาจารย์เป็นจริงทุกเรื่อง นะ เพราะอะไรครับเพราะเวลานั้นเรืออยู่ดีๆมันวิ่งออกไปไม่ได้ มันวิ่งออกไปไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าบีบให้ออกมายอมรับด้วยตนเอง นะบีบ เพื่อให้ออกมายอมรับด้วยตนเอง เฮ้ยเฮ้ยเขาไม่ได้ไปซื้อน้ำยานะดิ้นละ เขาไม่ได้ไปซื้อน้ำยาไงเขาไม่ได้ไปซื้อน้ำยาถูกต้องครับแต่เขายอมรับว่าเขาขับเรือแค่นั้นเจ้าหน้าที่ก็บิดเบือนกระบวนการยุติธรรมแล้วครับเพราะบอลขับเรือไม่มีลายนิ้วมือไม่มี ดี เอ็น เอ เจ้าหน้าที่บิดเบือนไหม เข้าทางตีนเลย แบบนี้เขาเรียกว่าเข้าทางตีน เพราะคดีที่ ดี เอส ไอ ทำคืออะไรครับเจ้าหน้าที่บิดเบือนขบวนการยุติธรรมเมื่อเจ้าหน้าที่บิดเบือนขบวนการยุติธรรมบิดเบือนตรงไหนบ้าง ในเมื่อบอลบอกว่าตัวเองเป็นคนขับเรือแล้วไปรับคน คำถามคือในเรือทำไมไม่มีลายนิ้วมือของบอลไม่มี ดี เอ็น เอ ของบอลไม่มี ดี เอ็น เอ ของคนที่ไปรับลายนิ้วมือของคนที่ไปรับ เสร็จแล้วตอน อ่าวัดข้างคาว วัดข้างคาวนะบอกว่าลูกชายที่ชื่อเบียร์เป็นคนเอาไปขับเอาไปวนหาตรงนั้นคำถามคือทำไมไม่มีลายนิ้วมือทำไมไม่มี ดี เอ็น เอ เจ้าหน้าที่บิดเบือนขบวนการยุติธรรมใช่หรือไม่ เขาไม่ได้รื้อคดีแตงโม เขาไม่ได้รื้อคดีแตงโม แต่เขากำลังหาข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่บิดเบือนกระบวนการยุติธรรมตรงไหนบ้าง สุดท้าย ออกมายอมรับเองซะงั้นละ ออกมามอบตัวเองซะงั้นละ คือเขาเรียกอะไรไง เฮ้ยกูอยู่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวกูจะโดนกูต้องออกมาแสดงตัวก่อนแต่หารู้ไหม แก้ตรงนี้เสือกไปรับตรงนู้น แก้ตรงนี้แต่เสือกไปรับตรงนู้น บิดจนเบี้ยวเลยทุรนทุรายถูกต้องไหม เขาเรียกว่า อาการแบบเนี้ยถ้าจะให้เห็นชัดเลยคืออาการของลิงแก้แหครับ กำลังหาตัวคนขับเรือพอดีเลยถูกต้องไงครับ ก็เรากำลังหาตัวคนขับเรือไงครับถูกต้องไหม เรากำลังหาตัวคนขับเรือ นะเพราะอะไรครับเพราะในเรือมันไม่มี ดี เอ็น เอ ของใครเลยไงถูกต้องไหม มันไม่มี ดี เอ็น เอ ของทั้งอ่าทั้งอ่าคุณบอลเลยแล้วคนที่ไปรับเลยไม่มี ดี เอ็น เอ สองสองของสองคนนี้เลย อ่าแล้วตกลงใครขับแน่ มันมี ดี เอ็น เอ มันมีลายนิ้วมือของอะไรของปอกับโรเบิร์ต ดี เอ็น เอ ก็ของปอของโรเบิร์ตถูกป่ะแล้วแต่ปอกับโรเบิร์ตไปอยู่ที่ อ่า ที่ปั๊มน้ำมันแสดงว่าปอกับโรเบิร์ตไม่ได้ขับแล้วใครขับล่ะ ถูกต้องไหมใครขับล่ะ ยังหาไม่ได้อะไรไม่ได้ วันนี้ออกมายอมรับเอง ออกมายอมรับเองผมขับเองครับ <laughs> ผมขับเองครับ ผมขับไปรับทีมงานของคุณเปิ้ลนาครมาครับ เพราะว่าทีมงานเจตสกีอ่ะครบกันหมดแล้วขาดอยู่คนเดียวผมก็เลยขับครับ ผมก็เลยขับครับ คำถามคือผมขับแล้วทำไมไม่มีลายนิ้วมือทำไมไม่มี ดี เอ็น เอ เจ้าหน้าที่ตำรวจซวยไหมซวย เพราะเขาขับเรือ เพราะจริงๆนะ เขาขับเรือไปรับทีมงานของคุณเปิ้ลนาครจริง แต่ก็ไม่ได้ผิดนะเขาก็ไม่ได้ผิดนะ เขาเอาเรือที่เกิดเหตุเพราะตอนนั้นก็คือยังไม่รู้ไงว่ามีการตกเรือแต่ว่าเขาเอาเรือเนี่ยขับไปรับคนที่เกิดเหตุผิดไหมไม่ผิดนะตามกฎหมายถูกต้องไหม อ่ะถูกต้องไหมไปรับคนเพื่อจะมาช่วยกันค้นหาก็ไม่ได้ผิดนะถูกต้องไหมแต่คำถามคือที่ผิดคือใครครับเจ้าหน้าที่มีการบิดเบือนหรือเปล่าเพราะมีการเอาเรือไปขับคุณบอลเอาเรือไปขับแล้วไปรับคนทำไมไม่มี ดี เอ็น เอ ไม่มีลายนิ้วมือ นี่ต่างหาก คือจุดสำคัญ จะบอกว่าขอบคุณนะบอลนะ ขอบคุณนะจ๊ะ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  ที่ออกมายอมรับเพราะคุณกำลังจะบอกว่าเจ้าหน้าที่บิดเบือนขบวนการยุติธรรม เพราะตรวจยังไงครับ คุณตรวจยังไงครับไม่เจอครับไม่เจอ ดี เอ็น เอ ครับคุณตรวจยังไงครับไม่เจอลายนิ้วมือครับ นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็โดนหนักไหมครับหนึ่งห้าเจ็ด หนักครับตอนนี้หนึ่งห้าเจ็ดรับกันไปทุกคนนะครับกรรมกำลังทำงานถูกต้องครับผมบอกแล้วไง ว่า ใจเย็นๆใจเย็นๆเราตามกันไปเรื่อยๆเราอย่ารีบเราอย่าร้อนนะครับเพราะสิ่งที่เราทำเชื่อเถอะครับว่ามันคุ้มค่าสุดท้ายแล้วนะครับคนที่ทำกับน้องแตงโมมันจะต้องได้รับกรรมนะครับและนะครับเจ้าหน้าที่ที่มันทุจริตมันชั่วมันเลวมันต้องได้รับกรรม นึกออกปะฮะ คำถามคือคดีประมาทในชั้นศาลจังหวัดนนท์อาจจะนะครับอาจจะยกฟ้องก็ได้ อาจจะยกฟ้องก็ได้ไม่มีความผิดก็ได้หรืออาจจะตัดสินก็คือตัดสินจำคุกสองปีสามปีแต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาก็ได้ ถูกต้องไหมแต่คำถามคือคดีที่ ดี เอส ไอ ทำ ถ้าเจ้าหน้าที่ บิดเบือนขบวนการยุติธรรม โทษเท่าไหร่ สนับสนุนเจ้าหน้าที่บิดเบือนขบวนการยุติธรรมโทษเท่าไหร่ให้การเท็จโทษเท่าไหร่สร้างหลักฐานเท็จเท่าไหร่ ร่วมกันสร้างพยานหลักฐานเท็จโทษเท่าไหร่ อย่างน้อยผมบอกเลยครับสามสิบปีบวก สามสิบปีบวก สะใจมากกว่าป่ะครับ นะไม่จำเป็นต้องไปรื้อคดีของแตงโมอ่ะไม่จำเป็นต้องไปรื้อ เพราะผมก็ยอมรับนะไปรื้อให้เป็นคดีฆาตกรรมอันนี้ก็ยากนะเพราะหลักฐานต้องชัดเจนว่าฆาตกรรมยังไงฆาตกรรมแบบไหนอะไรแบบไหนแล้วหลักฐานเนี่ยมันผ่านมาสามปีแล้วโอกาสที่จะไปรื้อแบบนั้นผมบอกเลยว่ายากผมเองก็ยอมรับว่ายากนะครับที่จะไปรื้อว่าเป็นฆาตกรรม ถูกต้องไหมฮะเพราะหลักฐานมันผ่านมาสามปีแล้วอะ แล้วเวลาที่ขึ้นศาลเนี่ยเราต้องมีหลักฐานที่ชัดเจน ว่าทำการฆาตกรรมแบบไหนอะไรแบบไหนเพราะว่าถ้าเกิดศาลมีเหตุอันควรสงสัยก็ยกผลประโยชน์ให้จำเลยถูกต้องไหม อ่าแต่วันนี้ จะโดนคดีฆาตกรรมหรือไม่โดนฆาตกรรมแต่ติดคุกมากกว่าสามสิบปี คุณคิดว่าน้องแตงโมได้รับความยุติธรรมไหมล่ะแบบเนี้ย ถ้าคนที่อยู่บนเรือเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ย ติดคุกมากกว่าสามสิบปี จากที่ ดี เอส ไอ ทำอยู่ คุณคิดว่าน้องแตงโมได้รับความยุติธรรมไหม มันก็ได้รับความยุติธรรมเหมือนกัน จริงไหม อ่า เอาเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดไปด้วย ได้อยู่ครับนะครับจับขังรวมกันเลยพี่สองร้อยกว่าคนจะได้กัดกันอีก อะไรนะครับบอกอะไรเนี่ย เอาเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดไปด้วยเพิกถอนคุณออกจากผู้รับมอบอำนาจอ๋อ อันนั้นก็โดนด้วยอยู่แล้วครับผมบอกแล้วไง ว่าแต่ละคนน่ะโดนไม่เหมือนกัน โดนไม่เหมือนกัน บางคนโดนสมรู้ร่วมคิดบางคนโดนคดีนี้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  สองร้อยกว่าคนน่ะโดนคดีไม่เหมือนกัน โดนคดีไม่เหมือนกัน นะนะแต่เข้าคุกเหมือนกัน ข้อหาไม่เหมือนกันแต่เข้าคุกเหมือนกัน <laughs> โอเคไหม ข้อหาไม่เหมือนกันแต่เข้าคุกเหมือนกัน นะ โอเคนะครับอันนี้ชัดเจนแล้วนะ เรื่องของตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เชื่อเถอะครับว่าวันนี้สังเกตไหม นะผมเพิ่งดูรายการของอาจารย์ปานเทพนะครับรู้สึกว่าคนที่ชื่อบอลตอนนี้กำลังออกมาโพสต์ที่หน้านะครับเอ่อเขาเรียกอะไรแพลตฟอร์มของตัวเอง ดิ้นรนทุรนทุรายหรือเปล่า ลุงอัด ไลฟ์เบิร์ดเทคนิคอาจจะมา อ่านะครับกำลังดิ้นทุรนทุรายหรือเปล่า แทนที่วันนี้นะจะเอาความจริงมาคุยเอาความจริงมาพูด กับออกอาการแบบนั้นผมบอกเลยครับมีแต่ มีแต่จมกับจมครับ นะมีแต่ไม่รอดกับไม่รอดครับยิ่งออกมาคุณยิ่งผุดครับ ยิ่งดิ้นยิ่งดิ้นยิ่งรัดครับยิ่งดิ้นยิ่งรัดครับ และคุณนะก็ไม่จำคำพูดของคุณเองด้วยอย่าลืมนะครับเมื่อสามปีที่แล้วคุณให้สัมภาษณ์อะไรไว้ทั้งหมด นะครับ นายแซนไปไหนละนะครับตำรวจที่ทำคดีเงียบกริบไม่เงียบได้ไงโดนและอย่าลืมนะครับว่านะครับคุณจะคิดว่าเฮ้ยจะต้องไปหาโอ้ยสามปีแล้ว บอลคือใครครับบอลคือเจ้าของอู่เรือ เอ็น พี เอ็น บี ซี ครับ